ฉันกลัวแทบตาย ฉันคิดว่าวันนี้ฉันกำลังจะตาย
ฉันต้องรายงานหาหลินเย่ มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถจัดการกับหลี่เสี่ยวฟานได้
หวังซุน ช่างมัน อย่าไปยุ่งกับหลี่เสี่ยวฟานอีกเลย
อย่าไปยุ่งกับหลี่เสี่ยวฟาน เธอคิดว่าเขาจะปล่อยเราไปจริงๆหรอ เขาปฏิบัติกับเราเหมือนกับมด และจะต่อยเราถ้าเขาไม่สบอารมณ์ จิ่งชวง เธอ
หวังซุน หน้าของนาย หน้าฉัน
มา ใบโพธิ์เหรอ
คุณหลี่ นี่คือสัญลักษณ์ของนิกายโพ คาดไม่ถึง เขาเกี่ยวข้องกับนิกายโพจริงๆ
ดูเหมือนฉันได้ยินเรื่องนิกายโพนี่มาหลายครั้ง
คุณหลี่ ลัทธิโพมีสาวกมากมาย และกระจายไปทั่วทุกเมืองของประเทศจีน หนึ่งในเจ้าลัทธิ เหอตงเทียนคืออันดับที่ 5 ในบัญชีหมิง กำลังปกป้องชายแดนตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน และหลงเทียนกังในเขตทหารตะวันออกเฉียงใต้ รู้จักกันในฐานะเจ้าลัทธิคนที่สอง แต่คุณหลี่ไม่ต้องกังวล สัญลักษณ์นี่สำหรับสาวกทั่วไปเท่านั้น บางทีนิกายโพอาจไม่ล่วงเกินคุณเพื่อเรื่องเล็กน้อยขนาดนี้ แต่คุณหลี่ ไต้หวัง มหาวัชระที่ถูกบดขยี้ไปเมื่อวาน และนายน้อยคนที่3ของสหภาพตะวันตกคือสาวกตัวจริงของนิกายโพ
ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับฉัน กล้ามาหาฉันด้วยเรื่องนี้ ฉันไม่ถือสาที่จะโค่นมันให้หมด มีบางสิ่งที่ฉันต้องการให้เธอทำ
ได้ค่ะ
น้องสาม นายมาแล้วเหรอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ